มารีวิวรองเท้ากันนะครับที่อุณหภูมิลบสามรองเท้า Ving จะสามารถใช้งานได้ไหม ตัวนี้คือรุ่นใหม่ล่าสุดของเรา Vari-O รองเท้า Recovery ที่นุ่มๆ แล้วก็มีความหนามากรับแรงกระแทกได้ดีนะครับผลิตจากวัสดุ Vivalit Plus ซึ่งจะนุ่มกว่าเดิมมาก แล้วก็ดีไซน์เนี่ยปิดหมดสำหรับใครที่ใส่ทำงานในแลบในห้องในออฟฟิศในที่ทำงานต้องการรองเท้าสุภาพเนี่ยสามารถซื้อคู่นี้ไปใส่ได้เลยสีสันนะครับก็จะมีสีครีมแล้วก็สีดำตอนนี้ผมอยู่ที่โทโมโมสกีรีสอร์ทนะครับซึ่งอุณหภูมิตอนนี้ลบสามองศาเนาะ ก็อย่างที่เห็นผมเดินไปแล้วห้ากิโล ดูจากตรงนี้ได้นี่ห้ากิโลเห็นเลย วันนี้ผมใส่เจ้าคู่นี้แหละเดินห้ากิโล สามารถเดินไปไหนมาไหนได้ใส่รองเท้า Heattech สักคู่ที่กัน ความหนาวหน่อยนะครับใส่เก็บความร้อนได้แล้วก็ใส่รองเท้าคู่นี้ สามารถเดินเที่ยวได้ทั้งวันครับตอนนี้ test แล้วลบสามลบสี่เอาอยู่ ส่วนใครมีปัญหาสุขภาพรองช้ำต้องการเดินเยอะๆ Vari-O ช่วยได้ราคาเปิดตัว พันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นและใครสั่งซื้อก่อนนะครับ สองร้อยคู่แรกเราลดอีกทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาทไปลองจัดกันเลยนะครับรับรองดีแน่นอนไม่พลาด